เพลงนี้จะบอกถึงเกี่ยวกับเพลงคุณภาพที่ดังเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว เป็นบทสองเพลงที่วัยรุ่นทุกคนน่าจะรู้จัก ยังไงก็ลองไปฟังกันได้นะครับ
อีดอกทองอีส้นตีนอีหน้าฮีกูไม่เอามึงหรอก กูมองมึง มึงไม่มองกูละอีสัตว์อีชิงมาเกิดอีดอกทองอีหอยผัดเผ็ดอีเห็ดต้มยำกินแล้วมีพลัง แล้วอีมวยรุ่งเรือง อีเห็ดชาเย็น โอ้โห ฮีอายฮีอมคุยตุย ฮีเป่าคุยกับมวยเป่าแต่ ฮีบอกว่ามันดีแท้ ฮีเป่าแต่ฮีอมคุยตุย โอ้นะแม่ฮีชอนกะลีเมื่อก่อนมันทีละบาทเดี๋ยวนี้มันแพงหลายบาทร้อยบาทก็ได้ที่ดี โอ้โห และแม่ฮีชอบกะเรียวแย่ที่เดียวกันคุย ลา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  เด็กเป็นจะมาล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 า
ใครก็ไปกูเป็นหลวงพ่อมาตาย
เมื่อกี้แม่กูโทรมาตอนอัดเทคแรกไอ้เหี้ย เออ
กัดคุยแทบ
มึงว่าเป็นไร
ฮะ